สวัสดีแฟนๆช่อง Money Hero นะครับ ในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ เจ็ด กันยายน จะไม่มีรายการติวเข้มก่อนเทรด อ่ะแต่จริงๆแล้วผมอัดเสร็จแล้วนะ ตัวนี้คือไฟล์ดิบของรายการติวเข้มก่อนเทรด แล้วตัวนี้คือ คือไฟล์ของวันพรุ่งนี้นะครับ อัดเรียบร้อยความยาว ยี่สิบห้า นาที แต่ว่าเรามีความจำเป็นจริงๆนะเนื่องจากเนิร์ดป่วย เนิร์ดเป็นคนตัดคลิปนะครับ แล้วเนิร์ดก็มีอาการ เนี่ยฮะ ตาน้อง แดงนะครับ แล้วก็มีการติดเชื้อ คุณหมอให้หยอดตาทุกๆชั่วโมงอ่ะ เออ เนื่องจาก เขามีขี้ตาเนาะ แล้วเขาก็ไป ขยี้แล้วเหมือนกับขี้ตาเนี่ย มันไปบาดบางส่วนของตาแล้วมันก็เกิดแผล อักเสบติดเชื้อ เฮ้ย ต้องระวังนะเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วขอขออภัยนะทุกคน เนื่องจากมันไม่มีการตัดต่อ เออ มันจะมีช่วงไอ ช่วงนั่นนู่นนี่ก็เลยจำเป็นนะครับ ที่จะต้อง หยุดเอาไว้ก่อน แต่สำหรับรายการสอนหุ้นของสมาชิกยังคงมีเหมือนเดิมเป็นปกติ เพราะว่ามันไม่ได้ตัดนะครับ อันนั้นผมเป็นคนทำเอง